ทางผมพยัคฆ์มอเตอร์นะครับ เราเป็น ตัวแทนนะครับของ CF Moto นะครับที่จะทำแบรนด์ ZEEHO ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าภายใต้ CF Moto ครับผม นะฮะ ตอนนี้เนี่ย ในงานมอเตอร์โชว์นะครับเราเปิดตัว 2 รุ่น ก็คือ AE2 นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็ก นะครับไม่ได้จดทะเบียนแต่ว่าเป็น มีความ DNA ของ ZEEHO และสมรรถนะของ CF Moto ใส่เข้าไปนะครับ การใช้งานค่อนข้างจะมี สมรรถนะและประสิทธิภาพสูงกว่ารถเกรดเดียวกันในท้องตลาดอยู่ นะครับในราคาพิเศษมากนะครับในงานเราเปิดตัว ราคาปกติอยู่ที่ 35,000 นะครับแต่ว่าในงานเนี่ย 32,000 นะครับพร้อมกับของแถมอีกมากมายนะฮะกับอีกตัวหนึ่งนะครับตัว City Sport ซึ่ง City Sport เนี่ยเราเปิด ต้นแบบในงานก่อนหน้านี้นะที่ปลายปี นะครับแล้วก็ในงานนี้เราเปิดจำหน่ายจริงแล้วนะครับ เป็นรถสไตล์ วัยรุ่นในเมืองนะฮะลุยในเมืองสามารถ ปีนป่ายพื้นที่ได้หลายหลายระดับนะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเราทำราคาพิเศษมากๆนะครับจากเดิมที่หลายท่าน คิดว่าน่าจะเกินแสนนะครับ เราจำหน่ายในราคา 95,000 นะครับราคาปกติ แต่ว่าในงานเนี่ยพิเศษนะครับแค่ 88,000 นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็คือมีของแถม ของ ZEEHO นะครับ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นรุ่นที่เราเคยจัดจำหน่ายก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่งานปลายปีที่แล้วนะครับ ก็คือตัว AE6 นะครับ และก็ AE8 นะครับโดย AE6 เนี่ยมีตัว AE6 Plus ที่เป็นรุ่นแบบ2แบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ AE8 เราก็มีอยู่2รุ่นนะครับก็คือ AE8 Plus กับ AE8 S Plus ซึ่งทั้ง2ตัวนี้ นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สมรรถนะสูงที่สุดในตลาดณวันนี้ นะครับทำความเร็วสูงสุดได้ถึง112 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ระยะทาง ประมาณ120 กิโลนะครับแบตเตอรี่2ลูกนะครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์แบบวางกลางนะครับ และก็ ตัว ZEEHO เองนะครับ ทาง Global ก็ได้มาเยี่ยมเราในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับเขาก็ค่อนข้าง พอใจนะครับกับ ตลาดในเมืองไทยมากนะครับก็คือในเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ของ ZEEHO เนี่ยออกมาอีกหลายรุ่นมากนะครับ และก็ ตัวที่บอกปลายปีเนี่ยก็จะมีรุ่นพิเศษนะครับก็จะมีเป็น ตัว magnet ที่เคยรถที่ค่อนข้างขนาดใหญ่ที่เคยโชว์เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็จะเริ่มขายจริงนะครับ ปลายปี นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่างๆนะที่ ZEEHO เองเนี่ย จาก Global เนี่ยวางแผนที่จะจัดกิจกรรม เพิ่มเติมในเมืองไทยให้มากขึ้นนะครับเพื่อรองรับ กลุ่มลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจ ตัว ZEEHO ในเมืองไทยครับผม ตอนนี้รถทั้งหมดที่นำเข้ามาพยัคฆ์มอเตอร์เป็นคนประกอบในประเทศนะครับ
แล้ว part อะไหล่นี่ใช้จากเมืองจีนหรือว่าใช้ในเมืองไทยด้วยบางส่วน
Part ในส่วนเบื้องต้นเนี่ยมาจากเมืองจีนทั้งหมดนะครับ ก็เริ่มจะมีทยอยมีแผนที่จะเริ่มใช้ของในประเทศเริ่มทยอยทดแทนขึ้นมาทีละ step นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราจะใช้จาก CF Moto ทั้งหมดก่อน
แล้ว
ด้วยความที่เราประกอบในประเทศนะครับเพราะนั้นเนี่ยอะไหล่ทุกชิ้นนะครับเรามีอยู่ในเมืองไทยพร้อมหมดเลยนะครับเรื่องการรออะไหล่เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเพราะทุกชิ้นเนี่ยมีครบอยู่ในเมืองไทยและก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับณตอนนี้เนี่ยเรามีตัวแทนจำหน่ายมีศูนย์อยู่ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ30ที่แล้วนะครับแล้วก็ในงานจริงๆมีทยอยมาสมัครเยอะมากนะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มเติมคาดว่า กลางปีนี้เราจะพยายามมีให้ครบทุกจังหวัด ในเมืองไทยทั้งหมดครับ อีกกลุ่มบริษัทหนึ่งที่ซึ่งเป็น partner กับทางพยัคฆ์เนี่ยก็คือบริษัท PowerNext นะครับ PowerNext เนี่ยเราเป็นบริษัท Smart Energy Platform นะครับก็คือบริษัทที่ เป็น ดูแลระบบบริหารจัดการพลังงานอัจฉริยะนะครับ โดยโครงการแรกของเราเนี่ยก็คือบริหารจัดการพลังงานสำหรับ ระบบ Ecosystem ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เราทำโครงการนี้ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ตอนนี้เนี่ยเราทำไปแล้ว 10 มหาลัย นะครับ โดยการที่เป็นระบบแพลตฟอร์ม 60 โวลต์นะครับ จะเป็นตู้ขนาดเล็กนะครับ ขนาด 8 ช่องนะครับ มีแบตเตอรี่ 7 ลูก แล้วก็มีช่องว่างไว้ 1 เพื่อจะมาแลกเปลี่ยนนะครับ รถก็จะเป็นรถสเปคสำหรับในมหาลัย ซึ่งมีความเร็วที่จำกัดนะครับ เนื่องจากความปลอดภัยนะครับในการใช้งานในมหาลัยนะครับ ตอนนี้เนี่ย10 มหาลัยเนี่ยเราทยอยติดตั้งไปเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เราคาดว่าภายในปีนี้เราจะพยายามขยายให้ได้ 30 มหาลัย ครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีรถที่ใช้รองรับระบบ 60 โวลต์อยู่ทั้งหมด 3 รุ่น นะครับ ก็คือ เป็นหอวิน SK1 นะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ แล้วก็ Electra นะครับ แล้วก็ไทหลิง S2 ที่เห็นสวยๆนะครับ ตัวนั้นเนี่ยครับเป็นไทหลิง S1 S2 ตู้เล็กเนี่ยคือระบบ 60 โวลต์เนี่ยจะเหมาะกับ ระบบ Ecosystem ที่ใช้ความเร็วจำกัดนะครับ ระยะทางไม่เยอะมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยระบบ 72 โวลต์เนี่ยนะครับจะเห็นตู้ใหญ่นะครับขนาด 15 ช่อง ตอนนี้เรามีการพูดคุยกับ หลายหน่วยงานนะครับที่จะเอาไปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง เทศบาลท้องถิ่นนะครับ แล้วก็โรงเรียน นะครับ แล้วก็นิคมอุตสาหกรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเกาะ นะครับ คาดว่าประมาณมิถุนาเนี่ยน่าจะเริ่มมีเคสตัวอย่างของระบบ 72 โวลต์ให้ดูกันนะครับ และในระบบ 72 โวลต์เนี่ยเราก็มีคนร่วมนะครับในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็คือมีไทหลิงนะครับที่เห็นคันใหญ่ๆสีขาวนะครับ และก็มีหอวิน SK3 ก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นนะครับจากตัวที่โชว์อยู่นะครับ และก็เป็นข่าวดีก็คือทาง ZEEHO เองก็กำลังพิจารณาที่จะมาร่วมแพลตฟอร์ม ของเราเหมือนกันนะครับ โดยอาจจะกลางปีนี้อาจจะมีให้เห็นถึง 2 รุ่น ครับผม คือตัว ZEEHO เองเนี่ยจะแตกต่างกับหลายๆเจ้านะครับ ตรงที่ว่า ZEEHO เกิดมาจาก CF Moto CF Moto เป็นคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจมอเตอร์ไซค์น้ำมันอยู่แล้ว รวมถึงรถ ATV UTV เพราะนั้นประสบการณ์ เหล่านี้เนี่ยทำให้เขาถ่ายทอด DNA ความเป็นมอเตอร์ไซค์น้ำมันเนี่ยลงไปในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประสบการณ์การขับขี่ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ ZEEHO เนี่ยจะแตกต่างจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์อื่น ตรงที่ว่าจะให้feeling การขับขี่เหมือนกับรถน้ำมัน แต่อัตราเร่งเนี่ยสูงกว่าเนื่องจากเป็นระบบไฟฟ้า นะครับ อันนี้คือข้อดีของทาง ZEEHO ครับ เดี๋ยวเหมือนที่เรียนครับว่าทาง ZEEHO กำลังพิจารณากิจกรรมที่จะเปิดให้มีการทดลองขับขี่นะครับ เป็น เราอาจจะใช้ชื่อเบื้องต้นตอนนี้ที่คุยกันก็คือ ZEEHO Day จะมีการเปิด test drive แบบเหมือนที่ต่างประเทศที่เขาทำกันนะครับ มี instruction มีรุ่นต่างๆมานะครับ อาจจะเป็นตอนกลางปีที่เราจะเปิดอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ คือตอนนี้เรามองว่าตลาดเมืองไทยค่อนข้างตอบรับกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และก็ยานยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างดีมาก ส่วนหนึ่งน่าจะได้อานิสงส์จาก ยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่ง กำลังเทรนด์กำลังมาแรงมาก และก็ผู้คนเริ่มเปิดใจในการรับ แบรนด์จากทางประเทศจีนนะครับ บวกกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเราเนี่ย ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในเกรดพรีเมียม นะครับ ก็เลยช่วงแรกที่เปิดตัวไปก็ได้รับเสียงตอบรับจาก คนผู้ใช้เยอะมากนะครับ เราก็คาดหวังว่า เราน่าจะโตขึ้นไปอีกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 20% นะครับ ใช่จากยอดเดิมที่เคยมี ปีนี้เรามองว่าเราน่าจะแตะ 2,000 คันได้ครับผม ปีที่แล้วที่เรา ทราบมาจาก การลง register เนี่ยตกประมาณ 20,000 กว่าคัน นะครับ 20,000 กว่าคัน แล้วก็ โตจากปีก่อนหน้านี้ประมาณ 2 เท่านะครับ แล้วก็เทรนด์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะโตขยายตัวในระดับเท่าตัวอยู่ตลอดนะครับ แต่ ทางทีมงานร่วมกับทาง ZEEHO เนี่ยเขาแจ้งเราว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่ไม่ได้ register ไม่ได้ลงทะเบียนหรือทำ ป้ายทะเบียนเนี่ยมากกว่า ปริมาณที่จดทะเบียนหลายเท่าตัวนะครับเลยเป็นที่มาว่า ZEEHO เลยมองว่า AE2 เนี่ยน่าจะตอบโจทย์และก็เซิร์ฟตลาดในกลุ่มนี้ด้วย ครับ วันนี้เนี่ยระบบทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราเป็น partner กับ True นะครับ True มี การสนับสนุนเราโดยการให้ใช้โครงข่าย True 5G ก็ให้ซิมการ์ด True 5G มา ในแบตเตอรี่ทุกลูก นะครับ มีซิมการ์ดของ True 5G อยู่ นะครับบนตู้ swap ก็มีซิมการ์ดของ True 5G เพราะฉะนั้นโครงข่ายการมอนิเตอร์การรับ Big Data จากลูกค้าเนี่ยผ่านโครงข่ายของ True 5G ทั้งหมดครับ ในมหาวิทยาลัยระบบ 60 โวลต์เนี่ย เราเก็บค่าเช่าเป็นรายเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะในรายเดือนเนี่ยค่าเช่าที่เราให้นักศึกษาเนี่ยถูกมาก นะครับเริ่มต้นที่ 1,250 บาท 11 เดือนฟรี 1 เดือน นะครับ ค่าเช่านี้เนี่ยรวมทุกอย่างหมดแล้ว นะครับก็คือเด็กสามารถสวอปได้ไม่อั้น ครับ